สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมาเปิดถุง Shopping ให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้ว ซึ่งถุง Shopping ที่เบสได้มาเนี่ยมาจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะที่ช็อป Sanrio น้องๆบอกทำไมพี่เบสไปช็อป Sanrio ที่เซ็นทรัลเวสเกตบ่อยจังก็เพิ่งจะไปมาเมื่อไม่นานมานี้ไม่ใช่หรอ คือจริงๆแล้วเนี่ยเบสเป็นคนชอบ Sanrio ที่เซ็นทรัลเวสเกตมากเลยนะคะเพราะว่า ห้างเขาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ตัวช็อป Sanrio อ่ะค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันแล้วของก็จะมีเยอะนะคะซึ่งคลิปนี้เนี่ยเบสจะขอมาเปิดให้ดูในลักษณะของการ preview หรือว่าลักษณะของการที่เรียกว่าไม่ได้รีวิวละเอียดก่อนละกันนะเพราะว่าคลิปรีวิวละเอียดจะขอทำคลิปแยกไปละกันนะคะเนื่องจากว่าไม่อยากให้วิดีโอการเปิดถุง Shopping มันดูยาวเกินไปแล้วก็ดูน่าเบื่อเกินไปนะคะถุงที่เบสซื้อมาในวันนี้นี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะถุงนี้เยอะมากๆเลยนะคะของที่เบสจะมารีวิววันนี้ของที่เบสซื้อมาวันนี้สิ ชิ้นแรกนะคะนี่ เป็นเหมือนเป็นปากกาไฮไลท์คืออันนี้เนี่ยเบสได้ไปดูมาแล้วในคลิปที่ รีวิวช็อป Sanrio แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อมานะคะเพราะว่าเหมือนตอนนั้นเนี่ย ยังไม่ได้อยากได้แต่พอกลับมาบ้านแล้วมาดูคลิปตัวเองที่ไปช็อป Sanrio รู้สึกอยากได้นะคะก็เลยกลับไปซื้อไม่ได้กลับไปซื้อภายในวันนั้นนะคะเป็นวันถัดไปถึงจะมาซื้อนะอันนี้เบสซื้อมาสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะจะเป็นลาย Hellokitty นะเป็นของ คิรารินะเหรอคะ Two Win ตัวนี้นะก็น่าจะเป็นปากกาไฮไลท์แล้วก็ปากกาเมจิกนะคะซึ่งถ้าหากว่าใครอยากจะดูการรีวิวแบบละเอียดเดี๋ยวเบสจะทำคลิปแยกให้ละกันนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ละเอียดมากขึ้นนะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นสมุด organize อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากได้มานานแล้วอยากได้มาหลายปีแล้วนะคะตั้งแต่สมัยอยู่มหาลัยอยู่เลยประมาณปีสองปีสามก็อยากได้แล้วแต่ว่าด้วยราคาที่มันแพงอะค่ะแล้วก็ความจำเป็นของเรายังมีไม่มากแต่พอเราเรียนจบแล้วเนี่ยมาถึงการเรียนต่อเนี่ยมันจำเป็นมากที่ต้องใช้สมุด organize เพราะว่าบางทีเนี่ยการจำอะไรหลายๆอย่างการจัดการหลายๆอย่างเนี่ยเราไม่สามารถจำได้ด้วยสมอง <laughs> หรือว่าไม่สามารถที่จะ memory ในโทรศัพท์ได้นะคะเบสก็เลยตัดสินใจซื้อสมุด organize ตัวนี้มานะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นของปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือจะเป็นปีหน้าแต่ว่าจะมีของปีนี้ด้วยแต่การรีวิวละเอียดเนี่ยขอรีวิวเป็นคลิปแยกออกไปละกันนะคะเดี๋ยวจะรวมถึงการเขียนลงในสมุด organize ด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมานะคะมีรอยแกะแล้วพอเบสแกะดูแล้ว ห หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าเบสมี voucher ลดนะคะ ไม่ไม่ใช่ voucher ลด voucher แทนเงินสด หนึ่งร้อย บาท ก็เหมือนเป็นลดราคาไป หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเหลือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งที่ญี่ปุ่นขายอยู่ สองพันแปดร้อย เยน บวก แวต อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็น่าจะเป็นพันแล้วนะ สองพันแปดร้อย เยนก็เกือบพันนะคะ บวก แวต อีก แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะแล้วเหมือนกันนะ พอเอามาขายเมืองไทยในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เบสรู้สึกว่ามันไม่แพงเท่าไหร่นะ ไม่แพงเมื่อเทียบกับของที่ซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ เบสเลือกเป็นสีชมพูมาจริงๆมันจะมีสีแดงด้วยนะ แต่ว่าเบสชอบสีชมพูนะคะ ลายของเขาก็จะเป็นลายแบบ Hellokitty เห็นปะ เห็นลายเขาไหม น่ารักมากเลยนะคะ แต่ข้างในจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวยังไง รอคลิปการรีวิวแล้วกันนะคะ สองชิ้นในวันนี้นะคะ ก็เป็นการซื้ออะไรที่แบบว่าของที่อยากได้จริงๆ เพราะว่ามีการคิดไตร่ตรองไว้ก่อนที่บ้านนะคะ ก่อนที่จะออกไปซื้อจริงๆ เป็นการคิดไตร่ตรองที่เรียนมากกว่า พอเรียนเสร็จก็เลยไปซื้อนะคะ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบนะคะสำหรับคลิปการเปิดถุงช้อปปิ้งของเบส อี พี ที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการเปิดถุงช้อปปิ้งของช็อป Sanrio บ่อยมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นคนเข้าช็อป Sanrio ทุกครั้งที่ไปเซ็นทรัลเวสเกต แต่ว่าจะได้ของออกมาหรือเปล่าก็ต้องดูความอยากได้ของตัวเองในตอนนั้นนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ทำช่องนี้มาเนี่ยรู้สึกว่าอยากสะสมของ Sanrio เพิ่มมากอีก เพราะว่าอยากมีของรีวิว น้องๆบอกว่าน้องๆชอบดูช่องของพี่เบส แล้วก็พอดูช่องพี่เบสปุ๊บเนี่ยอยากสะสมของ Sanrio พี่เบสก็เหมือนกันนะคะ พอมาทำช่องนี้รู้สึกอยากซื้อของเพิ่มขึ้น เพราะว่าจะได้มีของมาอัปเดตมารีวิวให้น้องๆได้ชมกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังขาดคอลเลกชันใหม่คือ My Melody Closet ที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการตั้งใจที่จะไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าเบสรู้สึกไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่บางคนบางคนบอกชอบแต่เบสรู้สึกไม่ชอบ แต่ว่าเดี๋ยวดูสมุดอะไรพวกนี้ไว้ก่อนนะ ถ้าหากว่าถูกใจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะซื้อมารีวิวนะคะ แต่ว่าของอย่างอื่นรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ รอคอลเลกชันอื่นๆแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็น่าจะหมดแล้วนะ ใครที่ยังไม่ดูคลิปของช่อง Best Best Everyday อย่าลืมกดเข้าไปกดไปดูนะคะ ที่เบสพาเที่ยวช็อป Sanrio ที่เซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าใครไม่ได้อยากติดตามพี่เบสเป็นรายวันเป็น everyday อะชอบการรีวิวอย่างเดียวก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปกดนะ และเว้นแต่น้องๆชอบชอบพี่เบสในการไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กินนู่นกินนี่นะคะ พาเที่ยวช็อปนู่นช็อปนี่นะ ก็เข้าไปกดนิดนึงนะ ให้กำลังใจกันนิดนึงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย